คลิปนี้ผมจะขอกลับมาพูดเรื่อง กล้วยไข่นะครับกล้วยไข่หรือว่ากล้วยน้ำว้านะครับโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้ากับสวนทุเรียนนะครับ เอ่อยังมีหลายคนถกเถียงกันในเรื่องนี้นะครับก่อน ก่อนที่จะมาว่ากันเรื่อง กล้วยกล้วยน้ำว้ากับทุเรียน พาไปดู เมื่อวานนะครับเมื่อวานเมื่อคืนลมแรงมาก ลมแรงมากกล้วย หักทับต้นทุเรียน ยังเดินไม่ทั่วเลยว่า สูญเสียไปกี่ต้นนะครับ ยังโชคดีนะครับยังโชคดี แฟนบอกว่าพยากรณ์อากาศบอกว่า พายุลมแรงนะครับพายุเข้าลมแรง ผมก็เลยเคลียร์กอนะครับ เคลียร์กอกล้วยแล้วก็ตัดกล้วยไปขายนะครับ แก่แต่ว่ายังไม่ที่สุดนะครับน้ำหนักมันก็สิลดลงแน่แหละครับแต่ว่ามันแก่แล้วครับมันแก่แล้ว แต่งกอแต่งกอเนี่ยแหละครับแต่งกอแบบนี้นะครับแต่งกอกล้วยนะครับ แต่งแล้วนะต้นนี้ก็แต่งแล้วต้นนี้ต้นใหญ่ด้วย ตรงด้วยไม่น่าจะหักได้นะครับเพราะว่าผมก็ตัดออกหมดแล้วต้นที่เอ็นไปหาทุเรียนนะครับได้ตัดออกไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่า แต่ว่าด้วยความที่ลมแรงมากต้นใหญ่ๆตรงๆนะครับ เครือก็ยังไม่ใหญ่เลยลมทับกกทุเรียนนะครับ โบหูสิล่ำก้อนใดดีเลย <laughs> คิดคิดก้อนล่ำโบออกนะครับ <laughs> อ่ะกลับมาที่ เรื่องของเรานะครับเรื่องว่า ไอ้การปลูกทุเรียนกับกล้วยนี่ปลูกได้ไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ กอกล้วยทุเรียนไอ้กล้วยน้ำว้า กอแถวนี้นะครับชิดต้นทุเรียนมากเลยครับอยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันกินปุ๋ยด้วยกันเลยครับ ไปได้อยู่นะไปได้ทำได้แต่ว่าถามว่ามัน มันได้ง่ายๆเลยเหรอก็ไม่นะครับมันก็มีขบวนการที่ซับซ้อนมากขึ้นมีอะไรที่ต้องทำมากขึ้นนะครับ มีสิ่งที่ต้องดูแลมากขึ้นนะครับ เป็นห่วงเรื่องฝนเรื่องลมน้ำนะครับ แล้วก็แต่ว่าโดยพื้นฐานการปลูกร่วมกันนี่ปลูกได้นะครับปลูกได้ คราวนี้มันก็จะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับสำหรับการทำสวนทุเรียนนะครับทำสวนทุเรียน คือด้วยคนที่เป็นนายทุนหรือว่าคนที่มีวางแผนชีวิตมาแบบดีนะครับเขาก็จะมีเงินทุนสำรองนะครับในการทำสวนทุเรียนนะครับ เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการทำสวนทุเรียนแบบ เชิงอุตสาหกรรมที่ทำเป็นจำนวนมากนะครับเยอะๆ แบบผมนี่ก็ กึ่งๆแล้วล่ะครับสิบกว่าไร่แล้วครับสิบสองไร่สิบห้าไร่ประมาณนี้นะครับ ก็ไปทางโน้นแล้วมันใช้เงินเยอะมากครับในแต่ละเดือนนะครับในแต่ละเดือนใช้เงินใช้ ทรัพยากรใช้ต่างสิ่งต่างๆเยอะมากนะครับ สำหรับคนที่เตรียมการมาอย่างดีมันก็ ผ่านไปง่ายๆนะครับ การปลูกทุเรียนโดยไม่มี พืชพี่เลี้ยงหรือว่าไม่มีต้นบกฮุงหรือว่าไม่มีต้นกล้วย โอเคผม ฟันธงให้เลยว่างามกว่าดีกว่านะครับสะดวกกว่านะครับความยุ่งยากมันก็น้อยนะครับโดยเฉพาะสวนบกฮุงนะครับลายแดงลงทีนี่ น้ำตาจะไหลนะครับ มันต้นบกฮุงมันใบมันใบมันใหญ่ใบมันมันมีที่แอบนะครับฉีดยังไงมันก็ไม่โดนใบมันใหญ่นะครับโดนแต่หน้าใบมันก็ไปแอบอยู่หลังใบนะครับแอบอยู่ใต้ซอกใบนะครับตรงไอ้ก้านใบนะครับมันแอบอยู่นั่นแหละฉีด ยังไงก็ไม่ตายนะครับ มันก็มีปัญหายากขึ้นการ ดูแลการรักษามันก็ยากขึ้นแต่ว่ามาพูดถึง ในมุมของของผมนะครับผมจำเป็นต้องทำนะครับจำเป็นต้องทำก็เนื่องจากว่า ไม่ได้วางแผนชีวิตมาขนาดนั้นนะครับ มาเริ่มต้นทำสวนทุเรียนก็ ระหกระเหินมานะครับจากช่วงโควิดนะครับ เอ่อบอกง่ายๆว่าธุรกิจส่วนตัวผมเจ๊งนะครับเจ๊งเลยล่ะครับ <laughs> เจ๊งยับ <laughs> ตอนโควิดนะครับโควิดรอบสามโดยจะพ้นอยู่แล้วครับไม่กี่เดือนเอง สองสาม เดือนผมก็จะรอดอยู่แล้วแต่ไม่รอดมันหมุนเงินไม่ทันนะครับ พอหมุนไม่ทันสิ่งปัญหาต่างๆก็รุมเร้ามาก็ ตัดสินใจนะครับตัดสินใจย้ายมาอยู่บ้านสวนเลยนะครับ ส่วนที่เป็นโรงงานเดิมผม ก็ให้เขาเช่านะครับตอนนี้คนที่มาเช่าก็ทำธุรกิจเดียวกันกับที่ผมทำตอนโน้นเลยเพราะว่า มันวาง layout ไว้หมดแล้วนะครับตำแหน่งเครื่องจักรไฟสามเฟส ตำแหน่งห้องตำแหน่งอะไรมันมันลงตัวหมดแล้วสำหรับธุรกิจประเภทที่ผมทำนะ เขาก็มาเช่าต่อแล้วมาทำต่อ พอผมย้ายมาอยู่สวนนะมันก็ ลุ่มๆดอนๆเนาะลำบากเหมือนกันนะเงินมัน สวนทุเรียนมันเป็นอะไรที่ใช้เงินเยอะมากนะครับแม้แม้ตัวผมเองเนี่ยจะใช้เคมีใช้ยาอะไรน้อยมากนะครับแต่ก็ยังต้องใช้นะครับแม้แต่ค่าปุ๋ยค่าน้ำ แต่ละเดือนนี่ค่าปุ๋ยกับค่าน้ำนี่ก็ กับค่ายาฆ่าแมลงนะครับแค่นี้เองกับกับบานแล้วนะครับ ยังไม่รวมถึงการ ตัดหญ้านะครับฉีดยาบ้างในบางครั้งยาฆ่าหญ้าก็แพงนะครับตัดก็แพงครับ ทุกวันนี้ แต่แต่ส่วนมากเนี่ยผมทำเองนะครับทำเองเกือบจะทั้งหมดเลย สิบกว่าไร่นะครับสิบกว่าไร่ ถ้าเคยถ้าใครไม่เคยทำสวนทุเรียนก็ ไม่เข้าใจหรอกครับว่าความยากลำบากความเหนื่อยมันแค่ไหนนะครับแต่ถ้าคุณเคยทำคุณจะเข้าใจนะครับ ถ้าคุณเคยทำสวนทุเรียนนะคุณจะเข้าใจว่ามัน ความอดทน ความ ฝันนะครับ ความอนาคตนะครับ ความวาดฝังไว้นะครับ ความคิดถึงอนาคตของลูกของอะไรต่างๆนะครับ มันก็ ก็ต้องลุยลุยไป มันมันยากขึ้น มันมีต้นที่แบบขี่กันอยู่เลยกับต้นทุเรียนแห้งงามนะครับ งามแห้งงาม ผมก็ไม่ได้มีเวลาไปถ่ายมาให้ดู แต่ก็ประมาณนี้แหละขี่กันอยู่ประมาณนี้ต้นทุเรียน นู่นนะแซง กอกล้วยไปอีกครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าดินภูเขาไฟแห่งต้นใหญ่ๆแต่กล้วยน้ำว้าก็สามเมตรกว่าแล้วนะครับ มันแซงกล้วยน้ำว้าไปอีกยอดมันทะลุกล้วยน้ำว้าไปอีกนะใบมันก็พันกันอยู่นะครับ ทั้งใบกล้วยทั้งใบทุเรียนก็พันกันอยู่นะครับ อยู่น้ำกันเลย อยู่น้ำกันเลย มันก็จะอย่างนั้นแหละครับ มันมันได้อยู่นะครับผมพูดถึงความความได้ไหมมันได้นะครับ มันได้ ผมไม่ ไม่แน่ใจนะครับ มันจะมีครึ่งหนึ่งที่ผมทำไม่ไหวนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำกล้วยใส่อีกครึ่งหนึ่งสามเฟสอะพูดง่ายๆว่าสวนทุเรียนผมมีอยู่สามเฟสนะครับ เฟสเล็กสุดเลยก็คือ ทำสวนใส่ไม่ไหว ผมไม่ไหวนะครับ ขนาดแค่ช่วงที่ผมป่วยนะครับ ผมป่วยประมาณสองอาทิตย์นะครับ เป็นไข้หวัดอีหยังกระบงวัดแบบอู้เป็นซึมเป็นยาวหน้าแห้งทั้งไอทั้งอีหยัง แบบนัก ผมป่วยแค่สองอาทิตย์นะครับ ค่าใช้จ่ายใน สวนพุ่งไปหมื่นกว่านะครับ ทั้งค่าโดรนนะครับ โดรนมาฉีดยาเพราะผมก็ฉีดไม่ได้ ครบกำหนดเวลามันก็ต้องฉีดใช้โดรนฉีดนะครับ ใช้โดรนแล้วก็ ตัดหญ้านะครับจ้างคนตัดหญ้านะครับ ตัดกับ อือหือ บอกง่ายๆว่า อัน ค่าซ่อมแป๊บนะครับ แพงกว่าค่าจ้างตัดหญ้าอีกนะครับ แล้วไปตัดท่อเมนนะมันฝังอยู่ในดินก็ยังไปตัดมันอีก โอ้ย มันยากจริงๆครับ ซ่อมอัน ท่อสามนิ้ว คิดสภาพท่อเกรด แปดจุดห้า สามนิ้วนะครับ ว่ามันแข็งขนาดไหน ถ้าเกิดว่ามันแตกนะครับ จะเอามันมาต่อกันได้ต้องลื้อออกไปนะครับ ต้องลื้อออกไปยาวเลยนะครับต้องมา มีคนมาสวมให้นะครับ มันถึงจะอยู่ มันแรงดันสูงครับ ปั๊มที่ใช้มันแรงดันสูง เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกได้นะครับ คุณเลือกได้ เลือกได้ชีวิตที่เลือกได้นะครับ มีทุนพอที่จะทำนะครับ อย่างเช่นคน วัยเกษียณนะครับ วัยเกษียณอยากทำสวนทุเรียนทำบ้านสวนนะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้คาดหวังกับ กับสวนทุเรียนมากนะครับ คาดหวังบ้านที่ อยู่สงบร่มเย็นแล้วก็มีผลไม้โน่นนั่นนี่ไปฝาก เพื่อนฝากญาติฝากต่างๆนานานะครับ ว่าเออเราอยู่สุขสบายดีนะ แบบนี้ก็ได้นะครับเพราะกลุ่มกลุ่มคนวัยเกษียณก่อนจะเกษียณหกสิบปีเนี่ยนะครับ เงินเดือนก็ไป สามสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วมั่งครับจบที่ผอ.ก็ห้าหกหมื่นแล้วครับ มันก็มีข้าราชการเขาก็มีบำบำเหน็จบำนาญนะครับ ก็เลือกได้ก็มีเงินกินใช้เรื่องกินใช้เขาไม่ได้ลำบากหรอกครับ ก็ก็ไม่แปลกใจที่เขาถ้าเขาจะทำสวนทุเรียน แล้วไม่ได้ปลูกพืชอะไรแบบนี้นะครับไม่ได้ปลูกพืชแซมแบบนี้ ก็โตง่ายโตดีกว่าครับโตดีกว่าพูดถึงเรื่องบังแดดบังลมนะครับ อืมผมให้ใจเรื่องเรื่องแดดเรื่องลมเรื่องเรื่องความชุ่มชื้นนะครับ เพราะเพราะมีต้นไม้เพราะมีอย่างหลายๆนะครับดินมันจะชุ่มชื้นอากาศมันก็เย็นนะครับย่างเข้าไปใน ในป่ามันจะรู้สึกเย็นนะครับเราจะรู้สึกหนาวขึ้นมาเลยรู้สึกเย็นนะครับเรื่องความชุ่มชื้นคงส่งผลบ้างนะครับเพราะว่า สวนทุเรียนในป่ากล้วยมันงามกว่าสวนที่ เผชิญแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ งามกว่าอีหลีครับมันงามกว่าอีหลี แต่ว่าการทำขั้นตอนการทำมันก็ยุ่งยากมากขึ้นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเพื่อนๆอยากรู้และอยากเป็นแนวทางแล้วก็อยากทำ เกษตรโดยเริ่มทำสวนทุเรียนโดยเริ่มต้นจาก จากมีเงินบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็หากินไปเรื่อยๆแบบนี้ลองได้นะครับลองปลูกกล้วยกล้วยเป็นอย่างที่ง่ายนะครับง่ายกว่าบักฮุงอีกนะครับง่ายกว่าบักฮุงประมาณแปดเท่านะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนสนใจแนวทางและปัญหาต่างๆว่าทำยังไงเขาจะอยู่ร่วมกันได้ อย่างสงบสุขนะครับอย่างเจริญต่างคนต่างงามนะครับ ลองคอมเมนต์มาผมจะทำคลิปให้นะครับผมจะทำคลิปให้ ช่วงนี้ก็ ยังคงวุ่นๆอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนต้องการผมก็จะทำคลิปให้นะครับแต่ถ้าไม่มีคนดูมันก็เหนื่อยเปล่านะครับผมก็บ่อยากเฮ็ดนะครับ <laughs> เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่านะครับ เอาเป็นผมสรุปให้อยู่ด้วยกันได้นะครับอันนี้ก็ขี่กันอยู่ครับ ขี่กันอยู่ ก็ขี่กันต้นมันหล่มมาหล่มมาใส่กันนี่แหละครับ แล้วกล้วยไข่ตัวนี้สวยด้วย <laughs> งามกล้วยไข่ก็งามกกทุเรียนก็งามโอ้ยเสียดายเสียดายมากนะครับ ระวังแต่เหลืองลมขนาดสวนผมมีแนวกันลมนะครับแนวกันลมทั้งสี่ด้านเลยนะครับเอาบยูนะครับเอาบยู ลมแรงจริงๆครับ ผมสรุปให้นะครับว่าปลูกได้ครับปลูกได้แต่ถ้าเพื่อนต้องการข้อมูลวิธีการในเชิงลึกนะครับก็เม้นมาเม้นลงมา ว่าต้องการอะไรนะครับ ผมจะเล่าประสบการณ์ที่ผมทำและปัญหาที่ผมเจอและวิธีการแก้ไขที่ผมใช้นะครับ ในสวนของผมนะครับ ผมจะทำคลิปให้นะครับแต่ว่า เอาแบบคร่าวๆก็คือได้ครับ ปลูกน้ำกันได้ครับปลูกน้ำกันได้ กล้วยก็เป็นเงินดีนะครับเป็นเงินดีเลี้ยง เลี้ยงครอบครัวได้ละครับเลี้ยงลูกส่งลูกไปโรงเรียนได้ซื้อปุ๋ยซื้อยา ซื้อยาฆ่าหญ้า ค่าน้ำมันตัดโน่นนั่นนี่ในสวนได้นะครับ ไปกันได้ครับ ไปกันได้ เผลอๆถ้ากดกล้วยขึ้นไปเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็จะ ก็จะดีเลยล่ะ ฟูเลยล่ะครับ ชีวิตฟูเลย ถ้าไปสิบแปดบาทเหมือน ต้นปีที่แล้วนะครับ โอ้ฟูแน่นอน ผมขายไปเมื่อวานนี้ห้าบาทนะครับ ห้าบาทก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ